ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ห้าสิบหก ข้อเจ็ดขาแพ่ง เป็นเรื่องพวกจำกัดความรับผิดเข้าไปจัดการงาน ประเด็นที่สองห้างหุ้นส่วนผิดนัดชำระหนี้ ประเด็นที่สาม ผลของการพิมพ์โฆษณา ธงคำตอบการที่นายสาม ซึ่งเป็นหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดเข้าจัด กิจการงานของห้างหุ้นส่วนจำกัด ถือว่าเป็นการสอดเข้าไปเกี่ยวข้องจัดการงานของห้าง ตามมาตราหนึ่งศูนย์แปดแปด แม้การเข้าไปเกี่ยวข้อง จัดการงานดังกล่าวจะกระทำโดยได้รับมอบอำนาจก็ตาม นายสามจึงต้องรับผิดในหนี้ของห้างโดยไม่จำกัดจำนวน ประเด็นที่สอง เมื่อนายสามได้รับมอบอำนาจโดยถูกต้อง ให้เข้าทำสัญญาสัญญาซึ่งนายสามทำไว้กับนายเอจึงมีผลผูกพันห้าง เมื่อห้างผิดนัดนายเอจึงเรียกให้ห้างในฐานะคู่สัญญารวมทั้งนายหนึ่งในสอง ในฐานะหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดและนายสามในฐานะ หุ้นส่วนจำกัดความรับผิดที่ได้สอดเข้าไปเกี่ยวข้องจัดการงานของห้าง ร่วมรับผิดได้ตามมาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ประกอบกับมาตราหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ที่ให้นำเรื่องหุ้นส่วนสามัญ มาใช้กับหุ้นส่วนจำกัดความรับผิด ประเด็นต่อมาประเด็นที่นายสี่หุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดไม่มีอำนาจจัดการงาน นายสี่เป็นห้างหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดไม่มีอำนาจ จัดการงาน ให้ผูกพันห้าง อีกทั้งนายบีก็ทราบถึงรายการเกี่ยวข้องกับอำนาจจัดการ ซึ่งจดทะเบียนไว้ณ กระทรวงพาณิชย์เพราะรายการดังกล่าวได้โฆษณาพิมพ์ราชกิจจานุเบกษา จึงถือว่าทุกคนทราบข้อความดังกล่าวตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งศูนย์สองสองดังนั้น สัญญาซึ่งนายสี่ได้กระทำขึ้นจึงไม่มีผลผูกพันห้าง นายบีไม่สามารถเรียกให้ห้างรับผิด แต่เรียกให้นายสี่รับผิดเป็นส่วนตัวได้